สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับหมอแก้วแม่นชัวร์ค่ะนะคะ กับแนวทางการเสี่ยงโชคประจำวันที่ ยี่สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมื่อวานขอแสดงความยินดีกับทุกคนที่ถูก ฮานอยและมาเลตามทะเบียนรถแก้ว เพราะว่ามี เอฟ ซี หลายคนและคนที่อยู่ในกลุ่มหมอแก้วรู้ว่าเมื่อวานน่ะแก้วไลน์เข้าไปในกลุ่มว่าจะไปไหว้พระราหูที่วัดศรีสะทองเนาะก็ บางคนทักมาถามเลยว่าเลขทะเบียนรถอะไร เพราะทุกคนรู้ว่าถ้าวันไหนเอารถไปทำคันนี้ไปทำบุญแม่ย่านางจะให้โชคนะคะ แต่ก่อนอื่นก่อนที่จะไปดูแนวทางการเสี่ยงโชคแก้วพูดก่อน ตอนนี้นะคะ แก้วทำสร้อยข้อมือหินถูกหวยนะ ออกมาจำหน่ายนะคะ เส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท กำไรบางส่วนจะแบ่งไปทำบุญ ถ้าใครสนใจติดต่อทักหาแอดมิน แอดมินหมอแก้วแม่นชัวร์นะ เดี๋ยวแก้วจะขึ้น คิว อาร์ code ไว้ให้อันนี้เลยสำหรับจองหินให้ทักมาที่ คิว อาร์ อันนี้ เพราะว่าไปทักแอดมินของกลุ่มหวยจะไม่รู้ หรือไม่ทักหาแก้วโดยตรงก็ได้ค่ะ ใครอยู่ในกลุ่มหวยจะเส้นสนใจจะบูชานะคะ เส้นละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ขออนุญาตสุ่มให้ตามดวงนะคะ ว่าใครจะได้สีแดงหรือสีน้ำเงินบีเซีย เพราะว่าจะดูให้ว่าใครเหมาะกับอะไรยังไง จะเปิดไพ่ให้ก่อนนะคะ สนใจสั่งบูชาได้ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ หินถูกหวยนะคะ นะคะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้กำลังจะปล่อยเออตัว ยันท้าวเวสสุวรรณแต่แก้วขอรอเลิก ตอนนี้ก็เลยปล่อยหินถูกหวยให้ไปบูชาก่อน เพราะจะนำปัจจัยบางส่วนไปทำบุญ ใครสนใจสอบถามได้นะคะ ความงามก็จะประมาณนี้ แก้วก็จะคัดเลือกให้แล้วก็ทำพิธีปลุกเสกสวดมนต์เสริมความเฮงความปังให้นะคะ จะได้เฮงนะ สนใจทักมาเส้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟรีค่าจัดส่งนะคะ ย้ำ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ฟรีค่าจัดส่งค่ะ อ่ะมาดูกันนะคะว่าวันนี้ทั้งทั้งเจ็ดวันจะต้องซื้อเลขอะไรกันบ้าง อย่าลืมนะคะ สนใจสอบถามได้ อ่ะ มาดู วันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันนี้การทำบุญจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ย้ำวันอาทิตย์ให้ซื้อเลขการทำบุญ วันจันทร์ นะคะ ให้ซื้อเลขยานพาหนะ วันนี้ยานพาหนะจะให้โชคให้ลาภให้ความมั่งคั่งร่ำรวยกับคุณค่ะ ส่วนคนที่เกิดในวันอังคารนะคะ วันอังคารให้ซื้อเลขเบอร์มือถือ วันนี้เบอร์มือถือจะให้โชคให้ลาภจะ ซื้อผลรวมก็ได้ จะตัดเล่นก็ได้ เลือกตามชอบใจได้เลยนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขจำนวนเงินที่อยู่ในกระเป๋าสตางค์ตอนนี้ ย้ำนะคะ วันพุธให้ซื้อเลขเงินในกระเป๋าสตางค์ตอนนี้มีเงินเท่าไหร่ซื้อเลขอันนั้นได้เลยจ้ะ ส่วนคนที่เกิดในวันพฤหัสนะคะ ได้ไพ่พระราหู แก้วแนะนำว่าวันนี้ลองซื้อเลขที่มันติดด้วยเลขแปดเอาไว้ จะดี แต่ถ้าถามว่าเฮ้ยพี่หนูไม่รู้จะติดเลขแปดเลขอะไร ก็ลองซื้อเลขที่ชอบ อย่างเช่นชอบเลขสิบสองก็จะเป็นแปดหนึ่งสองหรือสองหนึ่งแปดอย่างนี้ก็ได้ หรือเอาง่ายๆคือวันพฤหัสให้ซื้อเลขตัวเองชอบ แล้วก็เติมเลขแปดเอาไว้ตรงกลางหรือตรงข้างหน้าหรือข้างหลังได้หมด อย่างเช่นแก้วชอบเลข สี่แก้วก็จะอาจจะซื้อสี่แปดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันพฤหัสให้ติดเลขแปดเอาไว้ในเลขที่คุณชอบนะคะ วันศุกร์นะคะ ให้ซื้อเลขคนรักคู่ครอง มีแฟนซื้อเลขแฟน มีกิ๊กซื้อเลขกิ๊กเลยจ้า ถ้ามีหลายคนเอาคนที่รู้สึกรักและผูกพันที่สุดนะคะ คนวันศุกร์ ย้ำมีแฟนซื้อเลขแฟน มีกิ๊กซื้อเลขกิ๊ก แต่ถ้ามีทั้งแฟนทั้งกิ๊กเลือกคนที่คุณรู้สึกรักและผูกพันที่สุดซื้อเลขของเขาค่ะ ส่วนวันเสาร์นะคะ ให้ซื้อเลขที่เกี่ยวกับคุณพ่อ วันนี้คุณพ่อจะให้โชคให้ลาภคนที่เกิดวันเสาร์ ย้ำนะคะ คนเกิดวันเสาร์ให้ซื้อเลขเกี่ยวกับคุณพ่อ คุณจะได้โชคได้ลาภจากคนที่เกิดวันเสาร์ค่ะอ่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้แก้วขออวยพรพวกคุณถูกหวยรวยเบอร์ ส่วนใครที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อสอบถามทักหาแอดมินได้บอกว่าสนใจหินถูกหวยยินดีนะคะอ่ะไปแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ